สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเองแล้วก็เกมผีเช่นเคย แต่เกมนี้เป็นเกมผีที่ อยู่กะดึก มา มาเริ่มเล่นกันเลย ผ่านไปแบบเร็วๆเลย รับลูกค้าออเดอร์โอเคได้ ไป รับลูกค้าออเดอร์ เอาอาหารสอง เก้ นี่ลูกค้าไก่ทอด spicy ต่อไป ลูกค้าคนต่อไป ข่าวเหรอ มีคัด เอ่อ มี เอ่อ Slender Man อยู่ใน ร้านอาหาร อืม แล้วไง เราทำงานกะดึกเพราะว่าเราไม่มีตังค์ เพราะว่าตาที่แล้วเอาไปลงทุนซื้อคอมหมด จากตาที่แล้ว รับลูกค้าเพิ่มที่ผมรอดจากการ เอ่อ อันนั้นได้เพราะว่า ผมมีชีวิตที่สองไงล่ะ เอาอาหารไป เบอร์เกอร์ วอปเปอร์ไปกิน ต่อไป เอ่อ รอลูกค้าอย่างเดียวตอนเนี้ย รับออเดอร์ food สาม โอเค เอ้ย โดนัท นี่มันเลนโกคุ โดนัท โอเค มีโทรศัพท์ไว้ทำไม อ่า จับหนูในห้องน้ำ โอเค เอ่อ เมื่อกี้ Enderman เหรอ Enderman มั้ง จับหนูนี่ไงหนู จับ มานี่ โอเค หนูตุย เดี๋ยวข้าจับไปนะ ตุยเหรอเหรอ พนักงานดีเด่น ไป เออ รับออเดอร์ อยากได้ฟูซิ เออ หาสต็อกแป๊บฟูซี่มีด้วยเหรอ หนึ่งสองสาม โอเค เอาโดนัทไปก่อนแล้วกัน โอเคเยี่ยม ต่อไป รับออเดอร์ต่อไปเลย มา รับออเดอร์ต่อไป รับออเดอร์ลูกค้า เอ่อ อยากได้ อยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอ หนูตุย อ่ะ เอาไปทำพิธีแล้วก็แล้วแต่นายเลย ให้ เก็บถังขยะ กองนึงเนี่ย เอาไปทิ้งให้หมด ทิ้งหลังบ้านเนี่ย จะไปเอาหนูตุยไปทำไมเนี่ย sad burger เบอร์เกอร์เศร้า ทำไมนายไม่เอา เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์หน้าบึ้ง เมื่อกี้ Enderman ปะเนี่ย Enderman เพราะว่า ผมเคยเห็น Enderman มันใส่ชุดแมว ในรูป fan art อะนะ ต่อไปรับลูกค้าเหมือนเดิม เกมนี้ไวๆ ไปเลยไวๆ อ่า food หนึ่งโอเค เบอร์เกอร์ Whopper ไปกิน สวย ต่อไป เช็คสินค้า วันที่สอง มีวันแบบนี้ด้วย โอ้ โอเคมาวันที่สอง ให้ทำอะไรให้ทำอะไร มาเร็ว รับลูกค้าออเดอร์ โอเค ดูซิอยากได้อะไร สอง อ่ะ โอ้รถเขียวรักธรรมชาติ เปล่า ไม่มีอะไรหรอก โอเค ต่อไป เอางบถูในห้องน้ำ โอเค เยี่ยม ถู กดด้วยเหรอ ก็ได้ กดเร็วๆเลย พอรู้ไงก็ฉากนี้ มาแน่นอน คนนั้นอะ Enderman มาแน่นอน Enderman สุดหลอน ในตอนเที่ยงคืน ซึ่ง มากับพี่จังวะรักจะมาเหรอ กดกดกด โอเคทำความสะอาดได้เสร็จแล้ว ไปต่อ กระโดดข้ามด้วย โอเคเก็บ อ่า รับออเดอร์ลูกค้า โอเค สาม เอาไป ไม่แหลกเปล่า โอเค รับออเดอร์เหมือนเดิม ไป โอ้ รถ รถพัง มาแล้ว อุ้ย อะไร เหลืออะไร งาน ฮัลโหลคอย ฮัลโหลคอม อยู่ไหมเนี่ยคอม อ่ารับออเดอร์ โอเค ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาอาหารสาม อาหารสาม โอเค ง่ายต่อ อ่ะฮะ Enderman ยังอยู่ในนั้น โอเค รออย่างเดียว เต้นรอเลย โอเค วันที่สาม เป็นเกมผีที่สุดยอดมาก ผีวิ่งไล่แบบ epic เลยตอนนั้น เอ่อกำจัดแมงมุม อืม เหมือนมีคนเคาะร้านร้านนี้แฮะ รีบทำให้เสร็จไปเลยดีกว่า เพราะเดี๋ยวไงเกมมันก็อย่างนี้อยู่แล้ว โอเค ต่อ เสร็จแล้ว อ่ะฮะ ยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งอ้าวนี่ไงตัวหนึ่งพลาด โอเค พลาดพลาดพลาด quest ต่อไปน่าจะให้รับออเดอร์ลูกค้าเหมือนเดิม เจ้าผม โอเคจริงด้วย อ่ะ เตรียมตัวเลย สอง เยี่ยม เอาไป น้องไก่ สไปซี่ ต่อไป ทำอะไร รับออเดอร์เหมือนเดิมหมดแหละเชื่อผมงั้นรับออเดอร์เหมือนเดิม เอ่อ นานจัง ทำอะไร โอเค รับโทรศัพท์ มารับโทรศัพท์เลย โอ้ มันเขาจะมาแล้ว ซ่อนตัวในห้องฟิตเร็ว จึ๊บ ปิดเสียง เออ เออ เมื่อกี้มันมาแบบไม่ทันตั้งตัว ไปยัง ไปยัง หวังว่าน่าจะรอด น่าจะรอดนะ มั้งนะ โอเค เยี่ยม ไม่รอด โอเค ปิดคลิปแบบงูๆเอ้ย เดี๋ยว เออ อ๋อ วันที่สี่ เราตุย เอิ่ม ก็ผมขอปิดคลิปไปแล้วกัน เพราะสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับ บาย ก็แค่คลิปเก่าๆคลิปหนึ่งอะนะ หายตัว